อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่ง และกดจอยเลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม เป็นการช่วยเหลือพวกเรานะครับ สั้นจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้อาร์ตมัน pop เราอยู่กับรายการโสตประสาทแดกพอมปร วันนี้นะครับเป็นการรีวิวหูฟังที่ทำไมมึงไม่เคยรีวิววะ นั่นก็คือ Xiaomi นะครับ เจ้านี่ครับ มี่ครับ นี่ครับ มี่ครับ นี่ครับ Redmi ครับ Redmi นี่ครับ นี่ครับ Redmi ครับ งง dot air dot สามนะครับ ซึ่ง ซื้อทำไมถึงซื้อตัวนี้จำไม่ได้วะมันนานจนของมาแล้วก็เอ๊ะ ทำไมกูถึงซื้อตัวนี้วะ ไม่เป็นไร เรามา unbox อ่าสติ๊กเกอร์หนึ่งชิ้นทุบ อ่ะ อย่างนี้เลยเหรอ เปิดมาก็เจอเลยอย่างเงี้ยเหรอ กล่องเป็นอย่างเงี้ยเหรอ ยังไงทำตัวไม่ถูก แล้วก็นี่นะครับ มองเข้าไปนี่ นี่ก็เป็นสายชาร์จนะครับ ยู เอส บี ซี นี่ กูสั่งอะไรไปเนี่ย อ่า นี่เป็นคู่มือนะครับ คู่จึงกินหมดเลย อ่ะ มัน in-ear นี่ แล้วทำไมคุณไม่มีเอ่อ ear fit ให้ผมล่ะครับ อ๋อ อยู่ข้างใน กูว่ากูซื้ออะไรวะ นี่แล้วมันหยิบยากอย่างเงี้ย อะไรเนี่ย คือนี่แทบแทบจะกรีดกล่องพังเลยนะทำได้นะสัก <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ย ยากเลยขนาดนี้เนี่ย ear fit ครับสองไซส์ ทำกูงงแล้วว่ากูซื้ออะไรมา ทีนี้เรามาแกะกันดูนะครับว่าหูฟังมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ packaging ครับ packaging เชี่ย เอื้อเอื้อปุ้ง Redmi อันนี้แท้จริงแท้จริงนะพอซื้อจากเอ่อ Xiaomi Official ไทยนะอ่าข้างในนะครับ ตรงนี้เป็นยางๆหน่อยนี่ อันนี้ก็ด้วยฝาเนี่ยเหมือนหุ้มๆด้วย วัสดุโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย หูฟังนะครับ นะครับ ก็วัสดุใช้ได้เหมือนกันดีเอ่อผิวเป็น glossy นะครับเห็นไหม ข้างข้างล่างก็จะเป็นแบบยางๆดีเลย วัสดุโอเคนะ อ่าเดี๋ยว sync ก่อนก่อนอื่นนะครับ ลองเช็คว่าเขาจะ fast pairing หรือเปล่านะครับอ้าว เปิดจึ๊บ อ๋อสนุกปิดอ้าวเหี้ยเปิดตึ๊ดแหว ไงมีหมุนโชว์หมุนโชว์ฟลามนี่มีร่องรอยออกมาครับ เออให้เห็นว่า มี แบตอยู่เท่าไหร่นะครับ done อ๋อนึกออกแล้วที่เราซื้อตัวนี้เพราะว่ามันเป็น codec แบบ เอ พี ที เอ็กซ์ Adaptive เราอยากลองเพราะว่า เอ พี ที เอ็กซ์ เนี่ยก็จะประมาณ ซี ดี เอ่อถ้าเป็น Adaptive อ่ะมันก็จะได้มากกว่าอีกหน่อยเพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงมันก็ย่อมดีกว่าแต่ยังไม่ถึงกับ เอช ดี อ่ะเดี๋ยวดูการใส่ซิ ชึบ การใส่ใส่ง่ายมากครับดีแล้วดีด้วยดูนะจิ้มไปจุ๊บ ก็หักมานิดนึง เข้าเลยแน่นด้วยใส่ชึบปุ๊บแน่นเลยใส่ปุ๊บปุ๊บแน่นเลย วันนี้มี special นะครับเรารู้ว่าพวกท่านอาจจะเบื่อเพลงที่เรารีวิวแล้วนะครับเราก็เลย <laughs> วันนี้จะมาแนะนำเพลงในการรีวิวใหม่สามเพลงเลยนะครับจากการที่เราไปทำการบ้านมาเพลงที่หนึ่งนะครับเป็น ชื่อเพลงว่า Tidal Tale Tidal แบบชื่อโปรแกรม Tidal เลย Tidal Tale นะครับของ Mark Lettieri นะครับคือเพลงเนี้ย เราเลือกเพลงนี้มาเนี่ยมันกว้างมาเลยนะ คือเขา mix ดีมากเพลงเนี้ยเราตั้งใจด้วยเพลงนี้เนี่ยมันจะมีสองท่อนที่เอาไว้จัดการคือเพลงท่อนที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเรื่อง rhythm เราก็จะได้ฟังได้ว่าความแน่นของหูเป็นยังไงส่วนท่อนกลางเนี่ยมันจะมี pad synthesizer มา เราก็จะดูการแยกมิติแล้วก็ความกว้างของ sound ระหว่าง synthesizer กับ rhythm เอาล่ะเรามาลองเพลงที่หนึ่งกันเลยครับ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย แต่แบบ รีวิวหนึ่งครับ เยี่ยมไปเลย คือความเป็น adaptive มันแน่นดีเนาะ คือเป็นหูฟังที่แฟลตมากครับเสียงแฟลต ไม่ได้มีอะไรที่แบบ โดดเด่น ถ้าจะมีปัญหาหน่อยก็คือย่านต่ำที่ต่ำกับกลางต่ำที่ยังไม่ clear cut กันมากนักแต่ไม่ได้เลวร้ายนี่นี่ซึ่ง มันดีตรงที่ mixing มันดีอะคือชิ้นแยก มันจะมีคือที่เราเลือกเพลงนี้เนี่ยมันจะมีสองท่อนที่สำคัญคือท่อนที่หนึ่งเนี่ยมันจะมันจะเช็คพวก groove ของกลองเบสกับกลองใช่ไหมแต่มันมี part กลางที่แบบมันเป็น synthesizer ซึ่งอันเนี้ยถ้าเหี้ยเนี่ยมันจะเละเทะมากตรงตรงท่อนกลางเนี่ย แต่อันนี้แยกได้ดีคือมันแยกตัว synth pad กับไอตัวที่เป็น rhythm ออกได้ดีอืม ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ stage ค่อนข้างไปในแนวกว้าง ด้านเอ่อย่านบนไม่ได้โดดเด่น ก็อย่างที่บอกมันแฟลตกลางก็เหมือนกัน ไม่จัดจ้าน แล้วก็ตามเกรดของมันน่ะ มวลของมันได้เท่านี้ มวลมันไม่ได้เยอะเหมือนแบบตัวแพงๆ คุณจะใช้ เอ พี เอ็กซ์ Adaptive ก็ตาม แต่ไม่แย่นะ แต่แบบแค่นี้ก็happy แล้วอะมาต่อกันด้วยเพลงที่สองนะครับ เพลงที่สองนะครับ อันนี้เป็น super classic เพลงหนึ่งนะครับของมือเบสที่ชื่อว่า Jaco Pastorius นะครับ เป็นเพลงที่ชื่อว่า six four Jam กระแดกมากเพลงนี้นะครับ เราก็จะเป็นการ test เพื่อ percussion เบสต่างๆ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคล้ายๆเพลงเดิมที่เราใช้ test ไปกันเลย รีวิวสองนะครับ <coughs> ต้องบอกว่าใครชอบตึบๆอ่ะ หูฟังนี้ไม่ตึบเหมือนเดิมอย่างที่บอก flat แต่ว่า mixing ดีมาก ถ้าเกิดใครชอบแบบฟังแบบกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกเงี้ย mixing ดีเลย ค่อนข้างแบบไม่มีอะไรชนกัน แล้วไม่ขุ่นด้วย แต่ว่าเลเวลเสียงอ่ะเออนั่นแหละ มันจะไม่ color ไง บางคนอาจจะชอบ อย่างเงี้ยมันไม่ มันจะแบบ plain plain แบบนี้ เพลงที่สามกันนะครับ ต้องแนะนำก่อนด้วยเพลง เพลงที่สามนี่เป็นเพลง ค่อนข้างใหม่หน่อย ชื่อ Take Me Back นะครับของ Roosevelt นี่มาฟังกัน รีวิวสามครับ คือเพลงนี้เราเลือกมาเพื่อที่จะทดสอบ เรื่องความกว้างของ stage แล้วก็อัด voice มาเต็มที่เลย คือมันมีเครื่องดนตรีเยอะ เพื่อที่จะเช็คว่าพอ voice มามากๆมันเบียดไหมนะครับ bandwidth มันจะถูกเบียดไหม ความตึบของมัน ความตึบตึบตึบเนี่ย สรุปได้ความว่าเป็นหูฟังที่ flat แล้วก็ แล้วอะไรนะ <laughs> ก็แต่ mixing กับ balance โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นทดสอบการคุย สวัสดีครับ one two one two three เสียงจาก Redmi dot สาม Air dot สาม นะครับ one two three four เป็นยังไงบ้างครับ Zoo Z ดา อ่ะครับจากการคุยก็ถือว่าใช้ได้นะเสียง มันมันก็คงไม่ได้มีระบบ ตัดส่งตัดเสียงอะไรอ่ะก็คุยกันไปตามยถากรรมนะครับแต่ว่าเสียงชัด เสียงพูดชัดโอเคอะไรเงี้ยคุยรู้เรื่องคุยรู้เรื่องไม่แย่ไม่แย่สรุป สรุปนะครับ ตัว Redmi AirDots สามเนี่ย วัสดุกูไม่ลืมละ <laughs> วัสดุก่อน วัสดุดีแน่นอนดูเป็น high-end พอสมควรนะข้างในเนี่ยเราชอบมากเลยความเป็นยางตรงเนี้ยดีมากเลยอะแล้วก็ตรงนี้เป็น glossy แล้วก็เป็น fast pairing ด้วยไม่รู้ว่ากับไม่ใช่ Xiaomi มันจะ มันจะ fast pairing หรือเปล่านะแต่ก็น่าจะนะมันไม่ควรจะ เลือกปฏิบัติกันขนาดนั้น อ่ะส่วนเสียงนะครับ อย่างที่บอกครับ หนึ่ง <laughs> ทีนี้ลืมหมดเลย mixing ดี balancing ดีนะครับถือเป็นหูฟังที่ ฟังได้หลากหลายแหละเออก็ไม่เลวทีเดียวถือว่ามันทำได้ดีนะ ความเป็น adaptive นี่ก็ช่วยให้มวลของเสียงมันหนาเออจะสังเกตได้จากย่านกลางที่มันโป๊ะออกมาเนี่ยมันแข็งมันจะไม่ยุ่ยอ่ะ มันจะไม่ loss อะเสียงย่านสูงก็จะไม่ loss สมมุติว่าใช้ codec แบบแย่หน่อย เอส บี ซี หรืออะไรเงี้ยแล้วย่านสูงมันมาไม่ครบอ่ะมันก็จะแบบเหมือนเราฟัง เอ็ม พี สาม มันจะไม่เรียบมันจะไม่เรียบอ่ะแต่อันนี้มันคือมันมันมาเต็ม มีน้ำหนักที่ดีทีเดียวนะครับ ถ้าให้คะแนนก็ให้ประมาณ ให้ไปเจ็ดคะแนนนะครับ ถือว่าไม่เลวไม่เลวก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสปอนเซอร์เจ้าไหนที่อยากให้รีวิว <laughs> ส่งมาได้เลยนะครับยินดี <laughs> ก็ ช่วยรับน้องๆไปทีนะครับ <laughs> น้องๆกองเต็มไปหมดแล้วนะครับพี่จะไม่มีตังค์ไปซื้อตัวอื่นแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามกันในหูฟังหน้าหน้า